สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่าน ภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวก็ถ่ายรอบๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพาเบื่อแม่ใหญ่เขียวเด้อ ให้พ่อแม่เบิ่งชม เบิ่งแต่บ้านแม่ใหญ่เขียวตามทงไฮ่ทงนาเนาะ แล้วไฮ่แล้วนา มีแต่งัวแต่ควายอยู่แถวทงนะพี่น้องเอ้ย แถวเมี้ยนแถวนั้น งัวที่ผูก งัวที่เลี้ยง ม่วนนี่ งัวปล่อยไปก็ไปตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย พู้นแหล้วเข้าป่าเข้าดงพู้นแหล้ว ตามโคกตามขนงพู้นแหล้ว ค่ำยามแลงมาจะได้ลบลาวตามาเฮือนซาน เคาะไผมันพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย่าอาเต้มา ย่าน้อยเนาะ ย่านาเพิ่นมา มาหาหลานชาย ย่าตาลปะโทมาหาหลานชาย แต่ว่านี่เนาะ เพิ่นพากันกินข้าวพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่คูณ
พี่น้อง
สบายดี มาหาหลานอาเต้ คิดฮอดอาเต้ คิดฮอดหลาน
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ดองเด้อ
เอ้ย ย่าเพิ่นมาแล้ว อาเต้เพิ่นมาส่งพี่น้องเอ้ย
มีหยังอาหารการกินฮ้องเพิ่นกินบ่ดูพี่น้อง
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แกงปลาดุก หอยแครง
บ๊ายบาย
ส้มผัก
FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
อาหารกินก็บ่ปานใดเลยพี่น้อง แบบว่ากินแบบกะทันหันเนาะ เพิ่นมาปั๊บเพลแล้วแม่ใหญ่เขียวก็บ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
หอยแครงพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
มีหยังแหน่เล็กๆ น้อยๆ เนาะ อ่ะ กันแนวใดก็ตามน้ำใจเนาะ แม่ดองเอ้ย ฮ้องแบบว่าเฮ็ดกินง่ายมาสบายว่าจะซะ แม่ใหญ่แม่ดองก็แบบว่าอยากข้าวก็แม่นเนาะ ปกติ
คิดฮอด
มันง่ายโดเลย
ก็เลยมาหา
มีหอยแครง แกงปลา โอ้ย สะพูนแกงปลาเนาะ ส้มผัก ปิ้งปลาเคิง ส้มปลาเคิง แกงปลาก็น้ำเห็นมาจวงล่วงอยู่แท้เนาะ กินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ห่วยๆ อ่ะ
แม่ใหญ่คูณก็ขึ้นมาแต่ครัว เพิ่นก็หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินเพิ่นว่า บ่ยากดอกยายเขียวเอ้ย ปลาแดกกะจ้ำเพิ่นว่า คันความอยากนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ยากเพิ่นว่า
แซ่บบ่เผ็ด
มากินส้มผักนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บ
หลานชายข่อยเด้สาเต้ เต้เอ้ย
มาชมมาเบิ่งพระเอกซ่องพี่น้องเอ้ย กับสาวโพน ขอบใจหลายๆ ลูก อยู่ดีมีแฮง พระเอกซ่อง
ไป
พระเอกซ่องเอามาดูลูก แสดงความกล้าหาญลูก
อย่าบีขนมนะ
พระเอกซ่องได้กินแล้วเอาแหน่ ถ้าพระเอกซ่องอยากกิโลกินได้พี่น้องเอ้ย <laughs> คันว่าสบายดีพี่น้อง กับมาเด้อพี่น้องกินพะยานอัน พี่น้อง FC มากินนำเพิ่นว่า เออ กินเบิดก่อนเพิ่นว่าได้ พระเอกซ่องบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำพี่น้องเอ้ย ตามภาษาเด็กๆ พี่น้องเอ้ย ไห้ไปนำพ่อใหญ่แต่เช้าๆ พู้น แม่ใหญ่คูณก็เลยเอาหลานมาว่าย่านามายามหลานเนาะ เอาหลานมาให้ย่านา ขึ้นมาแต่ห้วยพู้นแหละ บ่อนเฮ็ดครัวพู้นพี่น้อง
เพิ่นก็ลงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลงไห้นำพ่อเฒ่าพ่อใหญ่แต่เช้าๆ พู้น
ก็เลยไปย่างแม่ใหญ่คูณอยู่พู้นอีก
ย่างลงไปอีก ย่างลงไปได้ประมาณหลักหนึ่ง โอ้ย แม่ใหญ่เขียวก็เว้าบ่ถืกเนาะ ยุบใต้ยุบเหนือ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
พระเอกซ่องบ่สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดพระเอกซ่องขี้คุยบ่เนาะ
แกงนำกันเลยพี่น้อง
แม่ดองสิมา ปะบ่อันโทรบอกเนาะ คันโทรมาก็เกียมคืออาหารการกินเนาะ เมี้ยนก็มีอยู่ อันแบบว่าคันเฮาเฮ็ดก็เพื่อสิได้กินก็โอ้ย บ่าย 2 บ่าย 3 พู้นแหละจึงสิได้กิน
เออ
มันก็เป็นง่ายโดเนาะ ก็มีอยู่แนวกินน่ะ เป็นเป็ดเป็นไก่ในตู้น่ะ ก็แบบว่ากินกะทันหันก็แม่นพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆ แม่ใหญ่เขียวก็บ่ได้เตรียมแล้ว เพิ่นบ่บอกเนาะ
อย่าหน้าอาเต้นะคนงาน
อุ้ยหยา
คือยังก็แล้วไป เนาะ
ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว ที่เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เขียวถึงปัจจุบันนี้ก็ขอท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง ติดตามพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เรื่องคลิปหน้า
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้จบ
ยังบ่
โอ้ย เฮาขอบคุณกับเจ้า พวกกับเจ้า
โอ้ย จบก็ว่าจบพี่น้อง ได้คุณเป็นบ้า
พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ยายก็เป็นบ้าพ่อยาย เพิ่นว่าแม่
บ่เต็มเผือกสลึงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าแม่ใหญ่เขียวปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ฮะ เว้ากันไปพี่น้องเอ้ย เจรจากันไปเนาะ ตลกเฮฮากันไปนำอ่ะ
ลูกเฮฮาไปนำ
คลายความเมื่อยก็แม่นพี่น้องเอ้ย
หายเครียดหายหายพี่น้องเอ้ย
คลายความเมื่อย คลายความเครียด แม่นหยังเพิ่นไปเฮ็ดหยังของย่าเพิ่นน่ะเด้อ เบิ่งเอาเมียนแหน่แม่ดอง
บ่ เฮาอยากมันอัน
นางโพนไปแม่ลูก รักษาน้องลูก ไปแม่ ไปอยู่ข้างนะลูก ให้แม่ดองกินข้าวนะลูก
อ่ะ ขึ้นให้ย่ามาเบิ่งดู ขึ้น ขึ้น ขึ้นดู
ป๊าดโธ่ พระเอกซ่องอะ อวยมาเบิ่งพระเอกซ่องพี่น้องเอ้ย พระเอกซ่องขี้คุยเนาะ พระเอกซ่องบ่จักนบจักกาบเลย พระเอกซ่องนี่
กินน้ำใส่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวกัน
หลานสิกินข้าวกับหยังลูก อยากบ่ข้าว
สบายดีก่อนลูกหลานยังกินข้าว
เพิ่นกินข้าวเปียกบ่จักถ้วยยาย
โอ้ย จานหนึ่งกับถ้วยหนึ่ง
บ่ทำสิกินหยัง
นั่งนำย่าลูก ให้ย่าอุ้มแน่ลูกหล่ะ
พี่น้องเอ้ย หูบใส่ หูบใส่
โธ่ สมเนื้อสมหนังคักเนาะ
กินหลาย
อย่าไห้ลูก อย่าไห้ลูก
เพิ่นอิ่ม
ให้ย่า ย่าแพง ย่าแพงลูกหล่ะ
ดูดู เฮ็ดให้ย่าเบิ่งดู
เออ ดี
น้ำสบายดีก่อน
บ่ บ่
นาน่าบ่ซื้อให้ได้บ่สบายดี
ชมกันพี่น้องเอ้ย พระเอก พระเอกขี้คุยเลยมื้อนี้เนาะ
นั่นงาม
เอางามๆ เอางามๆ กว่าหั้นก็ได้
ป้าลุงดอก
โอ้ยเนาะ
มันเอาออกบ่ได้
มันเป็นกุญแจรถย่านาเด้
กุญแจรถย่านาลูก
ไปรถเต้ได้แต่ว่า
เต้หาแล้ว
รถนานา
สบายดีไหมอีกงามๆ บัดนี้รถย่านา
รถย่านา
งามลูกหล่ะ
กระตุนตกจุ่ม
ลองเบิ่งลองชมกันพี่น้องเอ้ย
กระตุนตกแล้ว
พี่น้องเอ้ย
พระเอกดื้อเนาะ
เอากระตุน
เอกซ่องดื้อพี่น้องเอ้ย
เอกซ่องคุยเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่ แม่ดองเพิ่นอยากกินหอยแครงเนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันแซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ ทั้งเบลเยียม ทั้งเยอรมัน อุบลราชธานี ขอนแก่น นนท์ มหาสารคาม ลูกสาวแม่ใหญ่เขียว เสี่ยววานิสา อยู่ USA เนาะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ มีหอยแครงนำ
หอยแครงพร้อม
ให้แม่ดองกินพี่น้องเอ้ย ทั้งกรุงเทพมหานคร ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้องเนาะ บ่อายนาง บ่เป็นหยังดอก หากิน กินลูก หลังจากมาเบิ่งพระเอกซ่องอีกเด้อพี่น้องเด้อ
พระเอกซ่องเป็นอย่างซื่อเลยพี่น้องเอ้ย
กับยายเพิ่นติดทะเทศกันอยู่เนาะ เว้าแล้วพี่เลี้ยงเก่าเพิ่นแต่อายุเพิ่นได้ 4 วันพี่น้องเอ้ย
น้องอาเต้
แม่ใหญ่คูณนะ
น้องอาเต้
เบิ่งแยงกันมาถึงปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย
จนปัจจุบันเพิ่นใหญ่พี่น้อง
แม่น
จะมีผู้มาซอยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาซอยเพิ่นก็ยังเบาได้เบาได้บางไปหน่อยเนาะ
เบาบางไปนำ ผู้ข้าก็เฮ็ดแนวใหม่อีก
โดยเพิ่นเฮ็ดแนวใหม่ ซักผ้าซักแพร
ซักแพรให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ก็บ่ได้ปาลูกปาหลานดอก ก็มาคือเก่าหั่นแหละ
แม่น
เวียกรัฐเวียกหลวงนำหมู่ซะก่อน บาดมื้อมามื้อบ่มาหั่นแหละ
บรรยายเพิ่นพังยาย
มื้ออันผ้าลายแล้วก็มาซักผ้า ก็ขอทางรัฐทางหลวงมาซักผ้าให้หลานพี่น้องเอ้ย
แม่นหั่นแหละ
มื้อใดเจ็บหัวเข่าแฮงก็บ่ได้ไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็นั่งอยู่เฮือนแล้วบาดนี้
เพิ่นมีแต่คนผู้เดียวนะเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจ้า ลูกเต้าก็ไปหาเงินหาคำ
หาเงินหาทอง ครอบครัวไผครัวมันเนาะ แม่นหั้นแหละ ยาย
ก็บ่ได้
ยายก็อยู่เฮือน
ยายก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ลูกชายหล่าผู้หนึ่งอยู่นำ เพิ่นก็ไปเอาลูกเอาเมีย สร้างครอบสร้างครัวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นก็ได้
มาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเมียในก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเทอญ สาธุ สบายดี บ๊ายบาย
ร่ำรวย ร่ำรวย